สนับสนุนโดย SST Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูง ยุโรปแก๊ส ไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทย มั่นใจในประสบการณ์ ซุปเปอร์วันพลาซ่า ศูนย์การค้าเพื่อชุมชน FB แบตเตอรี่ ไฟดีไม่มีทรยศ
ดัคแฮม keeps you moving.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการคุยกับช่างคุยเรื่องรถกับช่างดลมาสเตอร์คาร์
ครับกับผมครับต้นจีรศักดิ์กับเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆนะทดลองขับรถใหม่ๆก็จะมาแนะนำกันในรายการนี้ครับ
แน่นอนพลาดไม่ได้นะครับยังมีช่วงช่างแนะพี่ต้นวันนี้จะไปดูอะไรกัน
FB แบตเตอรี่จะมีอะไรแนะนำเดี๋ยวเราไปดูในช่วงช่างแนะครับ
อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ขึ้นอยู่กับอะไร อายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับขึ้นกับผู้ใช้งานด้วยว่าใช้งานอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอหรือไม่นะครับหรือท่านเนี่ยติดตั้งเครื่องเสียงเยอะเกินไปมีแอมป์มากเกินไปก็มีผลครับทำให้อายุแบตเตอรี่นั้นเสื่อมสภาพเร็วสำหรับรถที่ใช้งานน้อยนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์ไม่เพียงพอกับการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับท่านต้องนำรถออกไปขับให้ได้รอบที่ 1,500 รอบถึง 2,000 รอบไม่น้อยกว่า 15 นาทีครับนี่คือการชาร์จประจุไฟเข้าแบตเตอรี่ แบตเตอรี่นะครับมี 3 ประเภทด้วยกันประเภทที่1นะครับก็คือแบตเตอรี่ชนิดเติมน้ำควรเช็คน้ำกลั่นทุกๆ 15,000 กิโลอายุการใช้งานของแบตเตอรี่อยู่ที่ 1-2 ปีนะครับแบตเตอรี่ประเภทที่2นะครับแบตเตอรี่กึ่งน้ำกึ่งแห้งนะครับอายุการใช้งานจะอยู่ที่ 1-2 ปีใกล้เคียงกันนะครับแต่เมื่อหมดรับประกันแล้วควรจะลอกสติกเกอร์แล้วเช็คระดับน้ำทุก 15,000 กิโลเช่นกันนะครับแบตเตอรี่อันดับที่3เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ชนิดแห้งซึ่งมีราคาสูงครับแต่มีความทนทานสูงนะครับอายุการใช้งานเนี่ยเกิน 3 ปีถึง 5 ปีขึ้นกับการใช้งานด้วยนี่คือวิธีการดูแลแบตเตอรี่และการยืดอายุแบตเตอรี่ให้ใช้งานได้ทนทานครับ อยากมั่นใจทุกการเดินทาง FB แบตเตอรี่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์พร้อมพาคุณไปทุกจุดหมาย FB แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศ นี่แหละครับเรื่องแบตเตอรี่รถยนต์เป็นเรื่องสำคัญนะครับช่วงนี้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ SSC Top Part โดยสหสินไทยยนต์ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูงยุโรปแก๊สไทยพัฒนาประกันภัยเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน FB แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศดักแฮม Keep you moving
ครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเราจะไปอู่ทิวากาลาดนะครับมีอะไรน่าสนใจต้องติดตามครับ
สนับสนุนโดยไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทย มั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน
ดัคแฮม keeps you moving.
วันนี้ช่างดลและพี่ต้นนะครับอยู่ที่อู่ทิวาการาจและไทรงามประกันภัยนะครับถนนพระราม2ครับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเรามารู้จักผู้บริหารเฮียทิวาและอาซอนะครับ
30 กว่าปีที่ผ่านมาครับกับอู่ทิวาเป็นยังไงบ้างครับ
เมื่อปี 2525 ผมก็อยู่กับพี่ชายทำร่วมกันมา
ครับ
แล้วก็พศ 2535 ก็แยกตัวมาเปิดทำกิจการส่วนตัวเองนะฮะ
ครับจนถึงปัจจุบันนะ
แล้วก็ทำ จนถึงปัจจุบันนี้เลยครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็เฮียดูแลเรื่องอะไรบ้างครับ
เรื่องซ่อมฮะเรื่องซ่อมแล้วก็เรื่องช่วงล่างเรื่อง รถเข้าออกทุกอย่างฮะ
เกี่ยวกับงานซ่อมทั้งหมดงานช่างทั้งหมด
หมดฮะใช่ครับใช่
คือต้องผ่านเฮียหมด
ถูกต้องครับครับ
นะครับแล้วอาซอล่ะครับช่วยในเรื่องของอะไรบ้างครับ
ก็ช่วยบริหารเรื่องคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ครับ
คือแบบ
รวมถึงเป็นตัวแทนด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เป็นตัวแทนขายประกันใช่ค่ะ
ตัวแทนประกันทั้งหมดเลยนะครับครับผม
ค่ะ
ในความยากนะครับของการบริหารในการก่อตั้งของเจนแรกเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ครับ ก็บุคลากรนะฮะแล้วก็เรื่องช่างเครื่องมือ
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็เกี่ยวกับงานเข้าต้องหางานเข้ามาบริการเรื่องซ่อมให้ลูกค้าประทับใจ
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
เรื่องของการคุมราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็แรกๆก็จะยากนิดนึงค่ะก็คือต้องอาศัยการเรียนรู้แล้วก็ประสบการณ์นะคะในการที่จะต้องทำตรงนี้ค่ะเพราะว่าอย่างหนูเนี่ยหนูก็คือจะไม่มีความรู้ด้านเรื่องรถเลย
ครับ ครับ ครับ
ก็คือถือได้ว่าเป็นศูนย์เลยค่ะแต่ว่าพอมาเข้ามาทำแล้วก็เรียนรู้อะค่ะก็คือเริ่มที่จะ
ครับ แยกชิ้นได้แล้ว
ใช่ค่ะก็คือเริ่มแบบว่า
ครับ จำราคาได้แล้วครับ
ดีขึ้นใช่ค่ะ
แล้วคุณจีโน่ล่ะครับ
ครับ
ช่วยอะไรมั่งป๊าป๊ามั่ง
ก็ในยุคปัจจุบันที่มีคู่แข่งเพิ่มมากขึ้น
ครับ
มีเรื่องของเกิดตัวแทนขึ้นมาใหม่เพิ่มมากขึ้น
ครับ
ทีนี้เราก็ต้องรักษาระดับมาตรฐานไม่ให้ต่ำลงไปมากกว่าที่รุ่นป๊ากับม้าทำมานะฮะเรื่องของการดูแลเรื่องของการ
อืม
อธิบายความเข้าใจการ service การพูดคุยกับ ลูกค้าเพื่อ keep ลูกค้าไว้นะฮะในเรื่องของปัจจุบันอย่างที่เรียนไปว่า
ครับ
มีเรื่องของการแข่งขัน มีเรื่องของการเกิดตัวแทนใหม่มากขึ้นมีตัวเลือกมากขึ้นนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
เราก็จะ service ดูแลลูกค้าในแบบที่ รุ่นป๊ากับแม่ทำไว้
อ่า
ไม่ให้มาตรฐานตกลงไป
ปูพื้นไว้ตั้งแต่30กว่าปีที่แล้วใช่
ครับผม
ครับ
นี่คือหัวใจของ อู่ทิวาการาจและไทรงามประกันภัยนะครับ ในเรื่องของการดูแลลูกค้า
ครับมาถึงลิตเติ้ลบ้างทีนี้รถยนต์มีเทคโนโลยีใหม่เพิ่มขึ้นเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฮบริดเป็นเรื่องของรถไฟฟ้านะฮะเรา
ครับผม
gen ใหม่เนี่ยเรามีวิธีการหาอะไรการซื้ออะไรในการดูแลรถไฟฟ้ารถไฮบริดยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเป็นพวกรถไฟฟ้ารถไฮบริดเราก็ต้องศึกษาครับเพราะว่าตอนนี้กลไกของรถไฟฟ้าก็ไปไกลมากครับ
ครับ ครับ
ใช่ครับแล้วก็คอยศึกษาอะไรใหม่ๆเข้ามาครับ
ครับ นั่นแปลว่าเรารับซ่อมเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหารถไฮบริดเนี่ยเรามีทีมช่างดูแลได้ครบวงจรอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับที่อู่ที่วากลาดนี้นะครับมีไทยพัฒนาประกันภัยด้วยนะครับอยากให้ซอเล่าเรื่องรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
เดี๋ยวอาจจะกล่าวถึงไทยพัฒนาตั้งแต่เริ่มต้นก่อนนะคะ
ครับ ครับ
คือเราตอนเนี้ย เราขายไทยพัฒนามาประมาณ3 ปีแล้วนะคะซึ่งเราไม่รู้จักไทยพัฒนามาเลยนะคะแล้วก็เราก็เลยต้องทดสอบก่อนว่าเวลาที่
ครับ ครับ
ลูกค้าเกิดเหตุหรือลูกค้าประสบภัยหรืออะไรประมาณแบบเนี้ย
ครับ ครับ
ผลที่ดูแลลูกค้าของเราเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างมันก็จะเป็นเคสมาเรื่อยๆซึ่งเราก็โอเคละเราประทับใจในการบริการของเขาเราก็เริ่มขายเพิ่มขึ้นมากขึ้น
ครับ
นะคะ
อย่างไรบ้างคุ้มครองอย่างไรบ้าง
คุ้มครองอย่างไรบ้างคือถ้าเป็นบริษัทอื่น2บวก 3บวกเนี่ย
ที่ลูกค้าชอบ ครับ
ในกรณีที่ไม่มีคู่กรณีนะคะเช่นรถพลิกคว่ำตกข้างทางอันนี้จะไม่รับผิดชอบบริษัทอื่นๆนะคะแต่ไทยพัฒนาของเขาเนี่ยจะรับผิดชอบให้ในกรณีที่พลิกคว่ำตกถนน
ครับ อ๋อครับ ไม่มีคู่กรณีก็ซ่อมให้หมดเลย
ไม่มีคู่กรณีซ่อมให้หมดในวงเงิน
ครับ
50,000 บาท
ครับ
ซึ่งเราเอาจุดตรงนี้ไปขายลูกค้า
เดี๋ยวเราไปดูนะครับความมาตรฐานของอู่ทิวาการาจและการบริการของไทรงามประกันภัยกันครับ
ครับเราไปอยู่ทางด้านหน้าออฟฟิศนะครับพอลูกค้าเข้ามานะฮะเราดูแลลูกค้าอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ก็ลูกค้าเดินเข้ามาใช่ไหมคะก็ลูกค้าก็จะต่อประกันต่อภาษีต่อพรบ
ครับ ครับ
อะค่ะประมาณนี้
ครับรวมถึงการซ่อมสีการเคลม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็คุณไตเติ้ลก็ช่วยคุณแม่ด้วย
ใช่ครับ
นะครับในโซนนี้นะครับใครที่เข้ามารับบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อภาษีนะครับหรือ จะเป็นการซื้อพรบหรือซื้อประกันหรือต่อประกันต่อพรบแม้กระทั่งโอนรถด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
แจ้งเปลี่ยนสีรถด้วยคุณไตเติ้ลก็ช่วยมาม่าดูแลอยู่
ครับ ครับ
ครบทุกเรื่องเรื่องรถ
ค่ะ
แล้วซอจะพาไปไหนต่อดีครับ
ไปอู่ซ่อมรถยนต์เลยค่ะ
ครับผม และโซนนี้ของอู่ทิวากาลาดเนี่ยจะเป็นโซนอะไรครับเฮีย
ห้องอบสีฮะ
อ๋อห้องอบสีนะครับ
ห้องอบสีครับห้องอบสี
ก็เป็นเครื่องมือพิเศษอยู่แล้วอีกหนึ่งตัวนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ที่จะทำให้สีสวยเงางาม
ครับใช่ครับ
นะครับแห้งแล้วก็ได้มาตรฐานด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ห้องอบสีนี่มีกี่ห้องครับตอนนี้
สองตู้ครับ
มี2ตู้
ครับ
วันหนึ่งอบได้กี่คันครับเฮีย
ประมาณ6 คันครับ
ต่อ 1ห้อง
6 คัน หนึ่งห้องครับ
เพราะนั้น2ห้องก็จะอบได้ประมาณ12คัน
ใช่ครับ
ใน1วันเนี่ย
หนึ่งวัน
สามารถอบสีที่พ่นเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ถึง12คัน
12 คัน
นะครับ
ครับ
แล้วก็รถที่รอซ่อมอยู่เนี่ย
ครับ
เป็นจำนวนมากนะครับ
จำนวนมากใช่ครับรอคิวอยู่ครับ
ถือว่าเยอะมากนะครับเต็มพื้นที่นะเฮียสร้างเต็มพื้นที่เลยในที่8ไร่นะครับแล้วก็มี
ครับ ครับ
part ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไหล่กันชน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ แล้วก็มีห้องผสมสีเองด้วย
ตัวประกอบ ครับผม
ไปดูบรรยากาศห้องอบนะฮะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับครับ
อันนี้กำลังพ่นชิ้นงานอยู่นะครับเฮีย
อ่า ฮะ อันนี้กำลังเก็บรอยเล็กน้อย
อ๋อกำลังเก็บรอยนะครับก็มีพ่นฝากระโปรงพ่น
เก็บรอยอยู่เก็บรอยเล็กน้อย ครับฝาโปร่งสเกิร์ต
กันชนสเกิร์ต
สเกิร์ตกันชน
สเกิร์ตข้างนะครับ
ครับ ครับ
แล้วยังมีโซนไหนครับเฮียแนะนำหน่อย
ส่วนรถบรรทุกครับรถ
อ๋อ
โอ้โหรถบรรทุก
บรรทุกครับ
รับรถบรรทุกด้วยครับ
ไปดูคุณเจนนี่เชิญเลยครับ
เชิญครับ ครับ ครับ
นี่นะฮะนี่เป็นโซนรถใหญ่นะครับเฮียและโซนนี้เนี่ยคุณเจนนี่ดูแลอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ
ค่ะก็คือจะต้องดูในภาพรวมของอู่ค่ะ
ครับ
แล้วก็เสนอราคาเหมือนเดิมค่ะ
ครับผมรถใหญ่ตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือพิเศษมีอะไรบ้างครับเฮี
ก็มีบอร์ดดัดกระซีนะฮะแล้วก็แมลงไฮดรอลิกตัวใหญ่ไฟฟ้า
ยแนะนำหน่อย
เป็นแมลงตัวใหญ่แล้วเป็นกระบอกนะฮะ
ครับครับ ครับ
รถแท็กซี่บิดโยสามารถดัดได้หมดเลยฮะถูกต้องฮะ
แก้ได้หมดเลยโอ้โหบรรทุกใหญ่เยอะมากนะคะเนี่ย
ครับ ครับ
มีทั้งชนหนักชนไม่หนัก
ครับ ครับครับ
แล้วก็ทีมช่างเนี่ยเฉพาะในส่วนรถใหญ่เนี่ยกี่คนครับกี่ท่าน
ทีมทั้งวิจัยประมาณ20คนฮะ
20 คนนะ
20 คนครับ
ครับครับ มีทุกแผนกเลยฮะมีทั้ง
6 ล้อ10 ล้อได้หมด
ครับ ได้หมดตั้งแต่4ล้อเล็กไปยัน12ล้อเลยฮะยัน
โอ้โห
ครับ
เทรลเลอร์
เทรลเลอร์ได้ด้วย
เทรลเลอร์ด้วยฮะ
เทรลเลอร์ได้ด้วย
อ๋อครับ
ได้หนักเบาได้หมด
ได้หมดเลยครับ
อะไรรถใหญ่เนี่ยหายากไหมครับคุณเจนนี่
ก็ค่อนข้างหายากค่ะถึงจะหายากแต่เราก็หาได้ค่ะ
ที่นี่เรามีพร้อมหมด
มีพร้อมค่ะ
เน้นยี่ห้อไหมหรือทุกยี่ห้อครับ
รับทุกยี่ห้อค่ะ
รถใหญ่รถเล็ก
ใช่ทุกยี่ห้อเลยค่ะไม่เกี่ยงเลยค่ะ
โอเค
อ๋อรับหมดเลย
ช่องทางการติดต่อของอู่ทิวากาลาดแล้วก็ไซงามประกันภัยเนี่ยมีช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะก็คือจะมีเพจ Facebook นะคะไทรงามประกันภัยค่ะหรือว่าใครที่ผ่านไปมานะคะถนนพระราม2ก็สามารถแวะมาที่เราได้นะคะคือหาไม่ยากเลยค่ะอยู่ติดถนนพระราม2เลยค่ะแล้วเราก็ยังมีอีกสำนักงานประกันภัยนะคะอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่สมุทรสาครค่ะอยู่ตรงข้ามกับตลาดทะเลไทยค่ะ
อีกสาขาหนึ่ง ที่มหาชัย ครับนอกจากซ่อมรถเล็กและรถใหญ่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูตลอครับซึ่งไทยพัฒนาประกันภัยถือว่าเป็นเจ้าถิ่นที่นี่เลยครับ
สนับสนุนโดย SST Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูง ยุโรปแก๊ส FB แบตเตอรี่ ไฟดีไม่มีทรยศ
กลับเข้าสู่รายการคุยกับช่างโซนภาคกลางไทยพัฒนาประกันภัยเขาคุมพื้นที่ครับนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามราชบุรีหรือเพชรบุรีนะครับและวันนี้ครับเราอยู่กับผู้บริหารไทยพัฒนาประกันภัยครับสวัสดีครับคุณภูมิครับ
ช่างดลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณภูมิครับ
พี่ต้นสวัสดีครับ
อู่ในเครือประกันภัยของไทยพัฒนาประกันภัยนะครับคุณภูมิมี นโยบายในการเลือกคัดสรรอู่อย่างไรอย่างวันนี้เราอยู่กันที่อู่ทิวา
ครับ
แล้วก็ไซงามประกันภัย
ครับ
คุณภูมิมีนโยบายในการคัดสรรยังไงบ้างครับ
โอเค ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยทางไทยพัฒนาประกันภัยเนี่ยเราอยู่ดูแลนะครับคนไทยเราเนี่ยมายาวนานกว่า78ปี
ครับ
ครับ
ณปัจจุบัน แล้วเราเนี่ยเน้นเรื่องของ การดูแลลูกค้าคู่ค้าของเราเนี่ยอย่างใกล้ชิด
ครับ ครับ
อย่างต่อเนื่อง
ครับ
ซึ่งจะทำสิ่งพวกนี้ได้ดีเนี่ยเราจะต้องมีเครือข่ายนะครับ มีเครือข่ายในการดูแลนะครับแล้วก็สาขาที่คอยดูแลลูกค้าและคู่ค้าอยู่เนี่ยในแต่ละจังหวัดเนี่ย
ครับ ครับ
ปัจจุบันเนี่ยมีไป60กว่าสาขาแล้วเป็นหนึ่งในบริษัทประกันภัยที่มีสาขาเนี่ยเยอะที่สุดในประเทศไทย
ครับ
ครอบคลุมทั่วประเทศ
ครับ
นะครับใช่จะได้ดูแลได้อย่างใกล้ชิด
นะครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วสาขาเนี่ยก็มีบทบาท
ครับ
นะครับที่จะอยู่ดูแลนะครับและขยายคู่ค้าด้วย
ครับ
ซึ่ง เราเนี่ยคัดคู่ค้าเนี่ยอย่างเคร่งครัดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในการทำงานเนี่ย
ครับ
มีหลากหลายรูปแบบมีหลากหลายระดับมีหลากหลายมาตรฐาน
ครับ ครับ
ณวันนี้เนี่ยเราเนี่ยถือว่ามาที่อู่ทิวากาลาดนะครับและก็ไทรงามประกันภัย
ครับ ครับ
ที่มีทั้งสำนักงานขายแล้วก็มีทั้งสถานตรวจสภาพรถด้วย
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งใน 4,000 กว่าตัวแทนนายหน้านะครับที่เป็นคู่ค้ากับเราอยู่
ครับ
ครับ
นะครับในส่วนของอู่เนี่ย
ครับ
ถือว่าก็เป็นหนึ่งในประมาณ900แห่ง
ครับ
ทั่วประเทศของเรา
ครับ
ที่นี่เนี่ยมาตรฐานไม่เป็นรองที่ไหนและถามว่าเพราะอะไร
ครับ ครับ
นะครับในส่วนของงานซ่อมเนี่ย เราจะคัดเรื่องของเครื่องมือแล้วก็เรื่องของทีมงาน
ครับ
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 นะครับสิ่งแรกเลยเนี่ยเวลาพูดถึงเรื่องเครื่องมือเนี่ยเราจะต้องดูสีละ
ครับ
ว่าใช้สีในมาตรฐานไหน
ครับ
ครับ
นะครับที่นี่ใช้สีนิปปอน
อืม
เป็นหลักนิปปอนก็คือจากญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งเป็นสีที่มีมาตรฐานสูงในระดับหนึ่งเลย
ครับ
นะครับ ถ้าเป็นสีที่เกรดสูงกว่านี้เขาจะเรียกกันว่าสีน้ำหรือสี 4K อันนี้ก็อาจจะแพงเกินสำหรับ
ครับ อืม
ลูกค้าทั่วไปหรือว่าอู่ที่จะนำมาใช้
ครับ
ครับ
นะครับบางแห่งอาจจะใช้แต่ว่าเป็นส่วนน้อย
ครับ ครับ
ครับ
นะครับถ้าเป็นสีที่ไม่ได้อยู่ในระดับ 2K หรือ 4K
อืม
มันก็จะเป็นสีที่แห้งค่อนข้างไวแต่ว่ามาตรฐานเนี่ย
อืม ต่ำ
มันจะต่ำหน่อย
ครับ
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอู่ที่วาเนี่ยใช้สีที่มาตรฐาน
อืม
อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของเครื่องมือเนี่ยก็คือเรื่องของห้องอบพ่นห้องอบพ่นเนี่ยเวลาเราใช้งานนะครับเช่นเราพ่นสี1สีมันจะไม่กระจายออกมาข้างนอกแล้ว
ครับ
ถูกต้องครับ
2เราจะควบคุมในเรื่องของอุณหภูมิได้แล้ว
ใช่
ครับ
นะครับ3เราจะควบคุมในเรื่องของฝุ่นเวลาเรา
ใช่ครับ
พ่นสีเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดความไม่เรียบ
ใช่ ใช่
สีอาจจะแตกได้
ครับ
สีอาจจะด่าง
ครับ
นะครับ
ในเรื่องของนโยบายเนี่ยนะครับเมื่อลูกค้าเลือกไทยพัฒนาประกันภัยและทีนี้ไทยพัฒนาประกันภัยเองเนี่ยนะฮะเลือกอู่นี่ที่การเลือกอู่เนี่ยรายละเอียดต่อเนื่องจากเมื่อสักที่พูดนะครับมีเพิ่มเติมอะไรอีกครับ
ครับ ต้องบอกว่าในส่วนของนโยบายรวมเนี่ยครับ
ครับ
เราเน้นเรื่องของการดูแลเป็นหลัก
ครับ
ในเรื่องของขายเนี่ยมันจะเป็นไปตามธรรมชาติอันนี้สำหรับผมนะมันจะเป็นไปตามธรรมชาติซึ่งขายได้มากน้อยเนี่ยเราว่ากันไปในแต่ละช่วงแต่ว่ามี
ครับ ครับ
ลูกค้าที่เลือกเราขนาดไหนเนี่ยเราก็จะต้องสามารถดูแลให้ได้
ครับ
ขนาดนั้นซึ่งจะดูแลให้ได้เนี่ยทั้งพนักงานของเราเองเนี่ย400
อืม
คนบวกลบทั่วประเทศ
ครับ
รวมถึงเครือข่ายนะครับตัวแทนนายหน้า 4,000 กว่ารายแล้วก็อู่ในเครือเนี่ย900 กว่าแห่งทั่วประเทศเนี่ยทุกคนต้องสามารถดูแลได้ในมาตรฐานที่สูงและอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ
ลูกค้าเนี่ยไม่แน่ใจว่าควรจะทำประกัน ชนิดไหนประเภทไหน
ครับ ครับ
ควรจะต้องให้ความรู้ความมั่นใจและสามารถดูแลได้ตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับ
นะครับ นี่คือหน้าที่ของคนขาย นะครับหรือหน้าที่ของคนที่ออกตรวจสอบเมื่อลูกค้าเกิดเหตุต้องถึงให้เร็ว
ครับ
ต้องให้ข้อมูลที่แม่นยำต้องสามารถติดต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำรวจเป็นเรื่องของ
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลหรือแม้กระทั่งศาลหรือเดียวงานกับทางอู่หรือว่ารถลากอะไรต่างๆนานาเนี่ยต้องสามารถทำได้อย่างกระชับ
ครับรถลาก ครับ ครับ
นะครับในส่วนของคู่ค้าเองที่จะเป็นอู่หรือว่าจะเป็นช่องทางอื่นๆเนี่ยก็จะต้องสามารถซ่อมรถของลูกค้าได้นะครับในมาตรฐานที่ลูกค้า happy
ครับ
นะครับพูดง่ายๆนะครับซ่อมออกมาดีแล้วไม่มีอะไรที่ ผิดพลาดนะครับแล้วก็ซ่อมออกมาได้เร็วนะครับแม้กระทั่งอย่างวันนี้เราได้มีโอกาสมาที่อู่ทิวาการาจอย่างเงี้ยพื้นที่เนี่ยสถานที่เนี่ยครบ
สะอาดมีระเบียบ
พร้อม ใช้สีที่ดีมีห้องอบพ่นที่พร้อมมีทีมงานที่เก่งอย่างเงี้ยครับเป็นต้นแบบ
ครับ ครับ
นะครับนี่คือความหมายของการดูแลลูกค้าที่ดีซึ่งถ้าดูแลลูกค้าได้ดีเนี่ยทุกคนปฏิบัติได้ดีเนี่ยสิ่งที่ตามมาเนี่ยยอดขายเนี่ยมันจะมาของมันเอง
อืม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของงานต่ออายุทุกๆปี
ครับ
นะครับปีนี้ดูแลได้ดีปีหน้าลูกค้าก็มั่นใจ
ครับ
ต่ออายุกับเราเราก็ดูแลลูกค้าได้ต่อนะครับซึ่งในวันหน้าตั้งใจไว้ว่าจะมีครบ 77 สาขาใน 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยนี่คือความตั้งใจ
ครับ
เพื่ออยู่ดูแลคนไทยเราในทุกๆจังหวัดเพราะการเกิดเหตุเราไม่รู้ว่าจะเกิดใน่รูปแบบไหนที่ไหนตอนไหนยังไง
ใช ใช่ครับ ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเรามีเครือข่ายที่รองรับได้อย่างนี้ผมถือว่าเป็นการดูแลที่ถือว่าทั่วถึงที่สุดแล้ว
และนี่คือนโยบายนะครับที่คุณภูมินะครับมอบให้กับทีมงาน นะครับแล้วก็คัดสรรสิ่งที่ดีให้กับลูกค้า
ครับ
ก็คืออู่ที่ได้มาตรฐานอย่างอู่ทิวาการาจนะครับแล้วก็ไทรงามประกันภัย 78 ปีครับที่ดูแลคนไทยมานะครับไทยพัฒนาประกันภัยขอบคุณคุณภูมิมากครับ
ขอบคุณครับช่างดลครับขอบคุณครับพี่ต้นครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการคุยกับช่างในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับอู่ทิวาการาจนะครับ
พระราม2 ครับกม 64 ครับ
พระราม2 กม 64 นะครับและไซงามประกันภัยนะครับขอบคุณอย่างมากนะครับและแน่นอนครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ SAC รถพาร์ทโดยสหสินไทยยนต์ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูงยุโรปแก๊สไทยพัฒนาประกันภัยเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน FB แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศดักแฮม Keep you moving พบกันใหม่วันจันทร์หน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ